Yes.
มิน่าคอนนิชิวะก็สวัสดีครับทุกคนยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ KTP Channel วันนี้ก็มาแปลกหน่อยนะ พอดีผมเพิ่งสั่งมังงะไป ก็เลยว่าจะถ่ายไว้หน่อยก็ดีเหมือนกัน เราจะได้คุยกันเรื่องมังงะบ้าง หลักๆที่สั่งไปรอบนี้ก็มีดาบพิฆาตอสูรกับโทริโกะและก็ Assassination นะครับ ดูที่ดาบพิฆาตอสูรก่อน อันนี้ผมชอบมาก เพราะว่ารูปเล่มทำใหม่แล้วก็สวยมากนะครับ บางแล้วก็ทำดีกว่าเรื่องอื่นๆ ก่อนหน้านี้ที่ค่ายสยามเคยทำ แล้วก็อันนี้ผมซื้อเป็นแพ็คชุดนะครับ แต่ว่าไม่ได้มีรอยตัดถุงแล้วก็ไม่มีรอยปากกาขีดด้วย ทำดีมาก อันนี้ผมสั่งไปทั้งชุดเล่ม1ถึง23 แล้วก็พร้อมกับภาครถไฟสู่นิรันดร์ แล้วก็เป็นฉบับนิยายอีก2เล่ม ความจริงอันนี้มี3เล่มนะครับ แต่ว่าอีกเล่มหนึ่งหมด ผมก็เลยได้มาแค่2เล่ม แล้วก็มีภาคไกเดนกับอันนี้เป็นรวมเรื่องสั้นของอาจารย์โคโยฮารุ ก็มีประมาณนี้ของดาบพิฆาตอสูร แล้วก็จะเป็น Assassination ก็เป็นชุดเหมือนกัน อันนี้เล่ม1ถึง21 แล้วก็โทริโกะ อันนี้ก็ชุดเหมือนกันเล่ม1ถึง43 ก็โทริโกะจะมีอยู่เล่มหนึ่ง เล่มที่ก็แบบนะ ตามสไตล์สยามอินเตอร์ก็ไม่เป็นไร แล้วก็มีอันนี้โรบอกก็เป็นของอาจารย์ที่เขียนคุโรโกะ ผมก็ซื้อมา อันนี้7เล่ม กับอันนี้โซวิเตอร์น็อต ผมก็เก็บโซวิเตอร์ภาคหลักแล้วก็เลยซื้อภาคนี้มาด้วยเหมือนกัน แล้วก็จะมีอันนี้เป็นกินทามะฉบับนิยาย ก็กินทามะภาคหลักผมยังไม่ได้ซื้อนะ เดี๋ยวรอจบก่อน ผมเป็นพวกสายแบบสายดองอะ รอจบก่อนแล้วก็ค่อยซื้อทีเดียว แล้วก็มีมหาเวทผนึกมาร เป็นนิยาย2เล่มก็เหมือนกัน ภาคหลักรอจบก่อน อันนี้ซื้อนิยายมาเก็บไว้ก่อน แล้วก็มีอันนี้เป็น เดี๋ยว ชาแมนคิงอันนี้ ผมจะซื้อภาคหลักด้วยจะซื้ออยู่หลายรอบแล้วแต่แบบของหมดตลอดเลยก็เลยอันนี้ซื้อเป็นภาคซีโร่มาก่อน แล้วก็อันนี้สุดท้ายเป็น มาฮิโร่ก็ภาคหลักเหมือนโอ้ย ภาคหลักก็เหมือนกันยังไม่จบแล้วก็รอจบก่อนแล้วก็ค่อยซื้อชุดทีเดียว อันนี้ก็เป็นลูกเล่มพิเศษ ก็สวยนะผมเคยดูเขารีวิวแล้วสวยมาก คลิปนี้ก็ประมาณนี้มาให้ดู เดี๋ยวหลังจากนี้ผมอาจจะถ่ายอัปเดตเรื่อยๆว่าผมเก็บมังงะอะไรบ้าง ซื้อเรื่องไหนมาเก็บบ้างจะตามเรื่องไหนบ้างนะ แต่ความจริงอ่ะผม สำหรับมังงะผมเป็นพวกแบบสายซื้อเก็บนะไม่ได้อ่านเยอะขนาดนั้น คือซื้อมาเก็บเป็นส่วนใหญ่ แบบดูเมะเรื่องไหนชอบเราก็จะซื้อเรื่องนั้นมาเก็บ ก็ประมาณนี้ครับคลิปนี้ ใครมีมังงะเรื่องไหนที่แบบชอบสามารถแนะนำกันเข้ามาได้นะครับ คลิปนี้ก็ไม่มีอะไรแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้าครับบ๊ายบาย